เผยผลทดสอบ Red Magic 7 บน benchmark ยืนยันใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ให้แรมมาสูงถึง 18 GB มีชาร์จไว 165 วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาแจกนะครับสำหรับคนที่ช็อปผ่านแอปเท่านั้นนะครับ สนใจอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ทาง ZTE ได้ปล่อยทีเซอร์ของสมาร์ทโฟน gaming อย่าง Red Magic 7 ซึ่งยืนยันได้ว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 ล่าสุดสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ก็ได้ผ่านการทดสอบ benchmark แล้วครับ และมีสเปคบางส่วนเผยออกมาด้วยครับ โดยทาง Digital Chat Station แหล่งข่าวชื่อดังจากไวโบได้เผยว่าสมาร์ทโฟน gaming Red Magic 7 ได้ปรากฏผลการทดสอบบนฐานข้อมูลของ Geekbench โดยทำคะแนน Single Core ได้ 1,219 คะแนน และแบบ Multi Core ได้ 3,732 คะแนนครับ นอกจากนี้ทางแหล่งข่าวยังได้เผยสเปคของ Red Magic 7 ออกมาด้วยครับ โดยใช้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่อย่าง Snapdragon 8 Gen 1 ให้แรมจัดเต็มถึง 18 GB ระบายความร้อนแบบ Active Cooling มีหน้าจอขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate สูง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซล มีช่องหูฟัง 3.5 มิลให้ด้วยครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ ให้แบตเตอรี่คู่ที่ความจุรวม 4,500 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว 165 วัตต์ และจะมีรุ่นโปรอีกด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่า Red Magic 7 จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ แต่คาดว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ